เก็บของเข้ากัน
ขณะนี้เวลาเย็นๆ ดวงอาทิตย์กำลังจะตก
มึงกินอะไรมาม่า
เราได้หนีบ้านน้ำท่วมมาอยู่ชายทะเล
กูไปล่อข้าวไข่เจียวบ้านพ่อบ้านแม่
บรรยากาศดีมากครับ
รอด
เนื่องจากมหาลัยน้ำยังไม่ท่วม ก็เลยกลับบ้านมาให้น้ำท่วม แหม อยากมีเรือสักลำ แต่กลัวไอ้เข้งาบไปแดก
เหี้ยถ้ามึงหยิบไปนี่มาก็ทีแรกกูฟักตังค์คืนไปแล้วเนี่ยแม็กได้หนี ไปหยิบเลต้นตีนมาเหี้ยของยี่สิบบาทแดกยี่สิบสามสิบชิ้นเลย สัตว์
นี่เป็นบริเวณชั้นสามของบ้านนะครับ สุดยอดจริง
เมียโอ้ยดูดิบำรุงน่าดูเลยอ่ะ
นี่วัดคลองตะไคร้นะครับ
เฮ้ยไหนๆก็ได้นะเว้ยเนี่ย